อันนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัชฌิมา จินดากาศ แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ ปวส1วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาอธิบายวงจรเข้ารหัสแบบดิจิตอล วันนี้จะมาอธิบายวงจรเข้ารหัสแบบดิจิตอลนะคะ วงจรเข้ารหัสแบบดิจิตอลก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดู e-holder นะคะ จะมีบล็อกไดอะแกรมหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ A 0 A 1 A 2คือ input input ตัวนี้ก็คือ M นะคะ M คือ input นะคะ input ก็จะเป็น high ป้อนเข้ามา ส่วนตัวนี้ Q0 Q1 Q2 คือ output นะคะ output นี้คือ N N จะเท่ากับ output นะคะ เขียนไว้ชัดเจน e-holder ตัวนี้นะคะ ให้เราไปดูคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์ หรือคีย์บอร์ดโทรศัพท์นะคะ พอเรากด 1 2 3 หรือ ABC ที่แป้นคีย์บอร์ดมันก็จะมีรหัสออกมาเป็นเลข 3 2 1 หรือออกมาเป็นรหัสต่างๆ ต่อไปนะคะเราจะมาดูบล็อกไดอะแกรมแบบง่ายๆกันนะคะ แบบที่ 4 Input ออกมาเป็น 2 Output ตัวนี้คือ Data Input นะคะ Data Input จะมี D0 D1 D2 แล้วก็ D3 ส่วน Output ออกมาเป็น Q0 Q1 ต่อไปนะคะเราจะมาดูตารางความจริงกันนะคะ ตัวนี้คือ Input ที่ป้อนเข้าไปนะคะ ตัวนี้คือ Output Output ออกมาจะเป็น Q0 และ Q1 Q1 และ Q0 นะคะ ถ้า D0 เป็น 1 นะคะ Q1 Q0 ก็จะเป็น 0 นะคะ ถ้า D1 เป็น 1 Q0 ก็จะเป็น 1 นะคะ ถ้า D2 เป็น 1 Q1 ก็จะเป็น 1 นะคะ ถ้า D3 เป็น 1 Q1 กับ Q0 ก็จะเป็น 1 1 1 ทั้งคู่เลยนะคะ ถ้า D3 D2 D1 D0 เป็น 0 หมดเลยนะคะ Q0 กับ Q0 กับ Q1 ก็จะเป็น XX นะคะ ส่วนตัวนี้จะออกมาขึ้นอยู่กับการออกแบบวงจร ในวงจรจะมี output 4 สถานะแบบนี้นะคะ เราจะมาดูวงจรต่อไปเลยนะคะ วงจรต่อไปคือ วงจรเข้า 8 input ออกมา 3 output นะคะ เข้า 8 input นี่ค่ะ มี D0 D1 D2 D3 D4 D5 D6 D7 นะคะ ออกมา 3 นะคะ ก็จะเป็น Q0 Q1 Q2 นะคะ เราจะมาดูตารางความจริงกันนะคะ ตัวนี้คือ Input นะคะ มี D1 ถึง D7 เลยนะคะ ตัวนี้คือ Output ค่ะ มี Q0 Q1 Q2 นะคะ นี่นะคะ ถ้า D0 เป็น 1 นะคะ Output ก็จะเป็น 0 เลยนะคะ ถ้า D1 เป็น 1 นะคะ Q0 ก็จะเป็น 1 นะคะ ถ้า D2 เป็น 1 นะคะ Q1 ก็จะเป็น 1 ถ้า D3 เป็น 1 นะคะ Q1 กับ Q0 ก็จะเป็น 1 นะคะ ถ้า D4 เป็น 1 นะคะ Q2 ก็จะเป็น 1 นะคะ ถ้า D5 เป็น 1 Q2 Q0 ก็จะเป็น 1 นะคะ ถ้า D6 เป็น 1 Q2 Q1 ก็จะเป็น 1 นะคะ ถ้า D7 เป็น 1 Output นะคะ Q2 Q1 Q0 เป็นเลข 1 หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรานำมาเขียนสมการก็จะได้แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ Output Q0 นะคะ Output Q0 3 5 7 ตรงนี้นะคะ ได้มาจากตาราง 1 นะคะ คือตรงนี้นะคะ 3 คือตรงนี้นะคะ 5 คือตรงนี้นะคะ 7 คือตรงนี้นะคะ เมื่อลดรูปสมการให้เหลือน้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็น output Q1 นะคะ 2 3 6 7 นะคะ 2 ตรงนี้ค่ะ 3 อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ Q1 6 ตรงนี้นะคะ 7 อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อลดรูปสมการให้เหลือน้อยลงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ output Q2 นะคะ เป็นเลข 4 5 6 7 นะคะ ตรงนี้ค่ะ 4 นะคะใน Q2 5 อยู่ตรงนี้นะคะ 6 อยู่ตรงนี้ค่ะ 7 อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อลดรูปสมการให้เหลือน้อยลงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวงจรเข้า 8 Input ออก 3 Output นะคะ ส่วน Input ก็จะมี D0 D1 D2 D3 D4 D5 D6 D7 นะคะ ตรงนี้คือ Input ส่วน Output ออกมาก็จะมี Q0 Q1 แล้วก็ Q2 นะคะ ตรงนี้คือ Output เราก็มาดูนะคะว่า Output ที่เขียนออกมานี้มันจะมายังไง ตัวนี้นะคะ Q0 จะเป็น D1 D3 D5 แล้วก็ D7 นะคะ Q1 ก็จะเป็น D2 D3 D6 D7 นะคะ Q2 ก็จะมี D4 D5 D6 D7 นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการอธิบายวงจรเข้ารหัสแบบดิจิตอล ขอบคุณค่ะ